ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 ข้าพเจ้า นายสันติชัย สนทนา ผู้เข้ารับการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการงานอาชีพ โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายสันติชัย สนทนา เกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีพุทธศักราช 2540 ปัจจุบันอายุ 24 ปี 11 เดือน ภูมิลำเนา เป็นคนนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต จากสาขาคหกรรมศาสตร์ศึกษา วิชาเอกคหกรรมศาสตร์ และออกแบบงานประดิษฐ์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ปัจจุบันรับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2563 ในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นรุ่นที่ 5 ณ โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ข้อมูลปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการงานอาชีพ รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ดังนี้ 1. วิชาการงานอาชีพ 3 ระดับชั้นม.5 2. วิชาการงานอาชีพ 5 ระดับชั้นม.6 3. วิชางานประดิษฐ์ระดับชั้นม.4/6 4. วิชาคัดเลือกขนมอบระดับชั้นม.6 5. วิชาโครงงานอาชีพ 1 ระดับชั้นม.3 และในภาคเรียนที่ 2 ได้แก่ 1. วิชาการสื่อสารและการนำเสนอ IS 2 ระดับชั้นม.2 2. วิชาการผลิตเครื่องดื่ม ระดับชั้นม.4/6 3. วิชาขนมไทย ระดับชั้นม.5/5 4. วิชาเลือกเศรษฐกิจพอเพียงระดับชั้นม.6 5. วิชาเลือกโครงงานอาชีพ 2 ระดับชั้นม.3 กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุมนักคหกรรมศาสตร์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ งานประดิษฐ์เอกลักษณ์ไทยงานใบตอง งานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งราชการของโรงเรียนดังนี้ 1. กลุ่มบริหารงบประมาณ รับผิดชอบงานเจ้าหน้าที่การเงิน งานระดมทรัพยากรและรายได้สถานศึกษา งานประกันชีวิตนักเรียน 2. กลุ่มบริหารทั่วไป รับผิดชอบงานอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา งานคหกรรมและจัดตกแต่งสถานที่ในสถานศึกษา งานปฏิคมและเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติ งานป้องกันโรคเอดส์เพศศึกษาและเพศวิถี งานศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นและชมรม To Be Number One 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล รับผิดชอบงานแต่งตั้งโอนย้าย งานเกษียณอายุราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา งานส่งเสริมบุคลากรเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะ งานพัฒนาวPA 4. ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันจันทร์ เวรรักษาการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 5. ได้รับแต่งตั้งเป็นคุณครูที่ปรึกษานักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้า นายสันติชัย สนทนา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การสอน และการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ ทั้งเป็นผู้แนะนำศิษย์ในทางที่ดี สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน และบุคคลใกล้ชิด ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ประพฤติปฏิบัติตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริง ปฏิบัติงานในหน้าที่ครูด้วยหลักธรรมและหลักวิชาชีพครู อบรมสั่งสอนให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ใฝ่หาความรู้ใหม่ๆ และศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า นายสันติชัย สนทนา มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ โดยมีการวัดและประเมินผลที่แตกต่างกันออกไป มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนหลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อทราบถึงปัญหาและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาของผู้เรียนต่อไป มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียน มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความโดดเด่น มีความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น และยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนตลอดเวลา ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ ให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย มีการจัดสร้างห้องเรียนออนไลน์ เว็บไซต์ ห้องเรียนคหกรรมครูตอง จัดทำสื่อ เนื้อหา ใบงาน ใบความรู้ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ตลอดเวลา จากการสำรวจพบว่านักเรียนทั้ง 100% มี Facebook กันทุกคน จึงได้จัดสร้างห้องเรียน Facebook เพื่อใช้สำหรับชี้แจงและติดต่อสอบถามระหว่างครูกับนักเรียน และใช้เป็นช่องทางในการส่งงานของนักเรียน ในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ จึงได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสิ่งใกล้ตัว และได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงศักยภาพของตน และยังช่วยส่งเสริมให้ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนนั้นดีขึ้น ส่งผลให้นักเรียนมีความรู้และความเข้าใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น และนอกเหนือจากการปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอนแล้ว ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาที่จัดขึ้นทุกกิจกรรม โดยนำความรู้และประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกับคณะครู และน้องนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการพัฒนาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการปฏิบัติงาน และผลที่เกิดจากความตั้งใจในการปฏิบัติงานและพัฒนาตนเอง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้น เกิดรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ 1. นายสันติชัย สนทนา ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ TPAC Q CBL และ PBL ตามโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ระยะเข้าสู่วิชาชีพ ให้มีสมรรถนะการจัดการเรียนรู้สู่การยกระดับคุณภาพการศึกษารุ่นที่ 5 เครือข่ายจังหวัดบุรีรัมย์ 2. ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบในการจัดทำฉากในการแข่งขันสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ประเภททีมโรงเรียนระดับประเทศ ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 5 ผู้เข้ารับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลจากการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาท่านคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้เข้ารับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อการพัฒนาผลการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลอันดีให้แก่ทางราชการ และนักเรียนผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และจะเป็นพลังอันสำคัญของการพัฒนาประเทศชาติต่อไป และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน และนักเรียนทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการประเมินในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณครับ